สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการมาแรงกับ BangKokLaw นะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะอยู่กับผมติวเตอร์ซีวิกนะครับ แล้วสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สิบเก้า นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งเคยดูรายการมาแรงครั้งแรกนะครับ เราจะนำเอาคำพิพากษาฎีกาเนี่ยจากบทบรรณาธิการในแต่ละสัปดาห์มาพูดคุยกันนะฮะมาสกัดมาขยี้มาเจาะประกอบกับหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่ออธิบายให้ท่านเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นบทบรรณาธิการในเล่มที่สิบแล้วสำหรับ อี พี นี้ฎีกาที่เราจะนำมาคุยกันจะอยู่ในส่วนของขาวิอาญาถ้าเป็นข้อสอบเนติบัณฑิตก็จะอยู่ในข้อที่สี่ครับก็คือในเรื่องของแบบคำฟ้องครับมาตราหนึ่งห้าแปดนั่นเองก่อนอื่นเราลองมาดูคำถามจากบทบรรณในเล่มนี้กันก่อนนะสำหรับประเด็นนี้คำถามก็คือว่าในคดีอาญาครับที่ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเองนะแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวโจทก์อ่ะ เขาไม่ได้ลงลายมือชื่อในตัวคำฟ้องคำถามก็คือศาลชั้นต้นเนี่ยจะสามารถสั่งให้แก้ไขโดยให้กลับไปลงลายมือชื่อให้มันถูกต้องเนี่ยได้หรือไม่ครับเห็นไหมฮะนี่คือคำถามอ่านจบก็จะรู้ว่ามันอยู่ในส่วนของอะไรฮะ แบบของคำฟ้องใช่ไหมครับตามมาตราหนึ่งห้าแปดดังนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องจากประเด็นนี้ก็จะประกอบไปด้วยมาตราหนึ่งห้าแปดใช่ไหมแบบของคำฟ้อง แล้วคำถามต่อไปก็คืออะไรครับศาลจะสั่งให้แก้ไข ได้หรือไม่ก็คือตามมาตราหนึ่งหกหนึ่งวรรคหนึ่งนั่นเองดังนั้นเราจะมาเจาะกันไปทีละเรื่องกันนะครับแน่นอนเมื่อพูดถึงแบบของคำฟ้องเนี่ยก็ต้องเกริ่นแบบนี้ครับว่าแน่นอนว่าในคดีอาญาเนี่ยเราจะนำคดีขึ้นสู่ศาลมันก็จะต้องเริ่มต้นจากการที่ยื่นฟ้องคดีต่อศาลใช่ไหมครับด่านแรกเลยคือเราก็จะต้องจัดทำตัวคำฟ้องอ่ะคำฟ้องคดีอาญาเพื่อนำไปยื่นฟ้องใช่ไหมให้คดีมันขึ้นสู่ศาล ดังนั้นด่านแรกที่เราจะต้องผ่านไปก่อนเลยคือเราจะต้องจัดทำคำฟ้องซึ่งไอ้ตัวคำฟ้องเนี่ยครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำยังไงก็ทำใช่ไหมเพราะกฎหมายเขากำหนดแบบเอาไว้ก็คือแบบของคำฟ้องตามมาตราหนึ่งห้าแปดว่าไอ้ตัวคำฟ้องที่จะทำเพื่อไปยื่นเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งหนึ่งห้าแปดนะครับส่วนประกอบที่สำคัญอนุมาตราที่สำคัญสำคัญก็คืออนุที่ห้า หก เจ็ด เช่นดูนะอนุที่ห้าคือการบรรยายคำฟ้องฮะก็คือบรรยายในส่วนของเนื้อฟ้องอะแน่นอนในเมื่อเราต้องการจะจัดทำคำฟ้องใช่ไหมครับยื่นฟ้องจำเลยเราก็จะต้องบรรยายลงไปในคำฟ้องว่าไอ้ตัวจำเลยเนี่ยมันกระทำความผิดยังไงใช่ไหมครับก็บรรยายในส่วนขององค์ประกอบความผิดของฐานนั้นๆที่เรายื่นฟ้องจำเลยลงไปให้มันครบถ้วนนะตามไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆที่มันเกี่ยวข้อง เห็นไหมครับอนุห้าก็เลยบอกว่ามันจะต้องมีการบรรยายในส่วนขององค์ประกอบความผิดนะของฐานนั้นๆน่ะต้องบรรยายให้มันครบองค์ประกอบความผิดนอกจากนี้ก็ยังจะต้องบรรยายในส่วนของข้อเท็จจริงแล้วก็รายละเอียดที่มันเกี่ยวข้อง ก็คือในเรื่องของเวลาและสถานที่ บุคคลหรือสิ่งของนั่นเองเห็นไหมครับเอาง่ายๆเราก็ต้องบรรยายให้ศาลเห็นว่าไอ้ตัวจำเลยเนี่ยมันกระทำความผิดอะไรใช่ไหมครับเมื่อไหร่สถานที่เหตุเกิดที่ไหนและถ้ามีตัวบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องบรรยายลงไปด้วยเห็นไหมครับนี่คือในส่วนของการบรรยายตัวเนื้อฟ้องในหนึ่งห้าแปดอนุที่ห้านะฮะทีนี้นอกจากที่เราบรรยายเนื้อฟ้องบรรยายการกระทำความผิดของตัวจำเลยมาทั้งหมดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องการจะให้ศาลเนี่ยลงโทษจำเลยในมาตราอะไรกฎหมายอะไรเราก็ต้องระบุลงไปด้วยคือในส่วนของคำขอท้ายฟ้องนั่นเองครับ ก็จะอยู่ในหนึ่งห้าแปดอนุที่หก เห็นไหมว่าจากที่เราบรรยายมาว่าจำเลยมันกระทำการอะไรที่มันเป็นความผิดอาญาเมื่อไหร่ที่ไหนเห็นไหมเมื่อเราบรรยายมาหมดแล้วสุดท้ายแล้วเราต้องมาบอกด้วยครับว่าเราต้องการจะให้ศาลเนี่ยลงโทษจำเลยในมาตราอะไรใช่ไหมครับประมวลกฎหมายอาญามาตราอะไรในความผิดฐานไหนเห็นไหมมันคือในส่วนของคำขอท้ายคำฟ้องครับ แล้วนอกจากนั้น นะมีการบรรยายฟ้องมีการขอให้ศาลลงโทษจำเลยในคำขอท้ายฟ้องแล้วสุดท้ายครับมันจะต้องมีการลงลายมือชื่อด้วย ก็จะมีทั้งการลงลายมือชื่อตัวโจทก์ แล้วก็ลายมือชื่อของผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือหนึ่งห้าแปดอนุห้าหกเจ็ดที่มันสำคัญสำคัญนะครับซึ่งประเด็นของเราอะครับมันจะอยู่ที่อนุมาตราที่เจ็ด โอเคนะซึ่งก่อนที่เราจะไปเจาะประเด็นกันก็เลยเอาตัวอย่างครับมาให้ท่านเห็นภาพก่อนนะในส่วนของหนึ่งห้าแปดอนุที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการบรรยายเนื้อฟ้องใช่ไหมครับหลังจากที่เราบรรยายเนื้อฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครบองค์ประกอบความผิดแล้วใช่ไหมแล้วก็รวมถึงข้อเท็จจริงรายละเอียดที่มันเกี่ยวข้องต่างๆเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะต้องมาบอกว่าอะไรครับเราก็ต้องมาบรรยายในส่วนของคำขอท้ายคำฟ้องใช่ไหมฮะเราก็หยิบแบบพิมพ์ศาลในส่วนของคำขอท้ายคำฟ้องคดีอาญาขึ้นมาใช่ไหมเพื่อที่จะบอกว่าขอให้ศาลเนี่ยลงโทษจำเลย ตามกฎหมายอะไรมาตราไหนนะก็จะต้องระบุลงไปในส่วนของคำขอท้ายคำฟ้องหรือถ้ามีคำขออื่นๆก็ระบุลงไปให้ครบถ้วนนี่คือหนึ่งห้าแปดอนุที่หกจากนั้นให้ท่านสังเกตครับเลื่อนสายตาลงมาข้างล่าง ท่านจะเห็นช่องที่เว้นไว้แล้วก็มีคำว่าโจทก์เขียนอยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะในส่วนนี้ครับมันคือการลงลายมือชื่อโจทก์เอาง่ายๆมันก็คือในส่วนของหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ดการลงลายมือชื่อโจทก์นั่นเองเห็นไหมฮะมันจะต้องมีการลงลายมือชื่อโจทก์ด้วย จากนั้นเมื่อท่านลงลายมือชื่อโจทก์เสร็จปุ๊บท่านพลิกกระดาษแบบพิมพ์ศาลอันนี้ไปด้านหลังครับพอพลิกมาด้านหลังมันก็จะมีช่องให้ลงลายมือชื่อของผู้เรียง เห็นไหมครับแล้วก็ช่องให้ลงลายมือชื่อของผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องด้วยเห็นไหมครับส่วนต่างๆเหล่านี้ มันคือในส่วนของการลงลายมือชื่อเห็นไหมดังนั้นท่านจะสังเกตว่าหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด บอกว่าเราจะต้องมีการลงลายมือชื่อเนี่ยทั้งหมดสามจุดด้วยกันก็คือโจทก์ ผู้เรียงแล้วก็ผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องนั่นเองเห็นไหมครับลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะทีนี้ประเด็นของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของการลงลายมือชื่อเนี่ยแหละครับนะเราลองมาดูกันหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด มันจะต้องมีการลงลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องใช่ไหมเรามาลองดูกันทีละคนนะฮะเอาลงลายมือชื่อโจทก์ก่อนโจทก์ในที่นี้ ก็หมายถึงใครครับ หมายถึงพนักงานอัยการในกรณีที่พนักงานอัยการฟ้องคดีต่อศาลหรือหมายถึงตัวผู้เสียหาย ก็ได้เห็นไหมครับอาจจะเป็นกรณีที่ราษฎรเป็นโจทก์นะครับผู้เสียหายเขายื่นฟ้องคดีเองโจทก์ก็คือตัวผู้เสียหายเห็นไหมครับก็จะต้องระบุลงลายมือชื่อลงไปเห็นไหมครับหรือหมายถึงทั้งคู่เลยในกรณีที่พนักงานอัยการกับผู้เสียหายเนี่ยเขาเป็นโจทก์ร่วมกันเห็นไหมนี่คือลายมือชื่อของตัวโจทก์ข้อสังเกตก็คือว่า ข้อสังเกตก็คือว่า โจทก์เนี่ยจะต้องลงชื่อเองเท่านั้นนะ จะไปให้ทนายความเนี่ยลงลายมือชื่อแทนไม่ได้ครับมันจะต่างจากคดีแพ่ง ถ้าเป็นคำฟ้องคดีแพ่งเนี่ยทนายความก็สามารถที่จะลงชื่อแทนตัวความได้ แต่พอมาเป็นคดีอาญาไอ้คำว่าลายมือชื่อโจทก์เนี่ยหมายถึงจะต้องเป็นตัวโจทก์ จะให้ทนายความเนี่ยมาลงชื่อแทนไม่ได้ครับ เห็นไหมครับยกตัวอย่างให้ดูจากฎีกาตัวนี้ครับ จะเห็นได้ว่าการที่โจทก์ไม่ได้ลงลายมือชื่อในคำฟ้องเองครับแต่ให้ตัวทนายความเนี่ย เป็นผู้ลงลายมือชื่อในช่องของโจทก์อะ มันจึงเป็นฟ้องที่ไม่ชอบตามหนึ่งห้าแปดอนุเจ็ดก็คือเป็นฟ้องที่ไม่มีลายมือชื่อโจทก์นั่นเองครับ เห็นไหมฮะได้นะส่วน สำหรับในตัวของผู้เรียงผู้เขียนและพิมพ์ฟ้องก็ตรงตามตัวครับถ้าสมมุติตัวผู้เสียหายเป็นโจทก์ใช่ไหมเขาเรียงฟ้องเองเขาก็ลงลายมือชื่อไปในฐานะผู้เรียงฟ้องแต่ถ้าคนที่เรียงฟ้องเนี่ยเป็นบุคคลอื่นนะครับ การที่บุคคลอื่นจะมาเรียงฟ้องให้แก่ผู้เสียหายได้ครับเขาจะต้องเป็นทนายความก็คือต้องได้รับใบอนุญาตให้เป็นทนายความถึงจะมาเรียงฟ้องได้ โอเคนะนี่คือเนื้อหาในส่วนของหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด ลายมือชื่อโจทก์ลายมือชื่อผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องทีนี้มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นครับ ตามคำถามเลยแล้วถ้าปรากฏว่าคำฟ้องนั้นน่ะ มันไม่มีลายมือชื่อเหล่านี้ล่ะ ถ้าคำฟ้องไม่มีลายมือชื่อ ผลมันจะเป็นยังไงครับ สเต็ปต่อมาคือให้ท่านมาดูมาตราที่หนึ่งหกหนึ่งวรรคที่หนึ่งครับ หนึ่งหกหนึ่งวรรคที่หนึ่งบอกว่าถ้าฟ้องไม่ถูกต้องตามกฎหมายให้ศาลสั่งให้โจทก์ มันเกิดขึ้นได้สามเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์แรกก็คือศาลสั่งให้โจทก์แก้ฟ้องให้ถูกต้อง หรือสองก็คือให้ศาลยกฟ้อง หรือสามก็คือสั่งไม่ประทับฟ้องคำถามก็คือว่า แล้วถ้าฟ้องมันไม่ถูกต้องจากการที่มันไม่มีลายมือชื่อตรงเนี้ย ศาลจะต้องสั่งยังไงยังในสามอย่างนี้ เห็นไหมฮะคำตอบคือถ้าฟ้องไม่มีลายมือชื่อไม่ถูกต้องตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด แบบนี้เราจะถือว่ามันเป็นเพียงข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ เมื่อเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็สามารถแก้ไขได้ศาลชั้นต้นสามารถที่จะสั่งให้โจทก์แก้ไขให้มันถูกต้องได้ตามหนึ่งหกหนึ่งวรรคที่หนึ่งนั่นเอง เห็นไหมฮะเท่านี้เลยฮะคำฟ้องไม่มีลายมือชื่อไม่มีลายมือชื่อโจทก์ ไม่มีลายมือชื่อผู้เรียงผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้อง ถือเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับ เมื่อเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยศาลชั้นต้นตรวจคำฟ้องใช่ไหมเห็นว่ามันบกพร่องตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ดเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อยสามารถสั่งให้โจทก์แก้ไขให้ถูกต้องได้กลับไปลงลายมือชื่อให้มันถูกต้องได้เห็นไหมครับหรือประเด็นที่มันต่อจากนั้นก็คือแล้วถ้าสมมุติศาลชั้นต้น รับฟ้องมาเห็นไหมฮะศาลชั้นต้นก็ผิดหลงเหมือนกันรับฟ้องมาทั้งๆที่ฟ้องเนี่ยไม่มีลายมือชื่อโจทก์จนสุดท้ายคดีมันขึ้นไปสู่ศาลสูงอะครับถามว่าถ้ามันไปตรวจพบข้อบกพร่องเจอในศาลสูงอะในศาลอุทธรณ์ในศาลฎีกาแบบนี้มันจะยังสามารถที่จะสั่งให้แก้ไขได้อยู่ไหมคำตอบก็คือแม้ว่ามันจะล่วงเลยไปที่ศาลสูงแล้ว ก็สั่งให้แก้ไขได้อยู่ดีครับ เพราะการสั่งให้แก้ไขตามหนึ่งหกหนึ่งวรรคหนึ่งเนี่ยครับเขาไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดเอาไว้กฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องแก้ไขเฉพาะแค่ตอนตรวจฟ้องในชั้นต้นเท่านั้นดังนั้นแม้ว่าจะไปพบข้อบกพร่องเหล่านี้ในศาลสูงครับก็สามารถที่จะสั่งให้แก้ไขได้อยู่ดีเพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดเอาไว้ครับเนี่ยฮะคือประเด็นของเราในวันนี้เท่านี้เลยฮะ ดังนั้นจากหลักทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ข้อเท็จจริงตามฎีกาของเราในวันนี้ครับ ก็คือฎีกาที่สองเก้าแปดปีหกเจ็ด คือคดีนี้ฮะราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีเองใช่ไหมครับแล้วเผอิญว่าโจทก์เนี่ยเป็นนิติบุคคล ฟ้องคดี แน่นอนครับด้วยความที่มันเป็นนิติบุคคลนะฮะ มันเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นใช่ไหมแต่นิติบุคคลมันเป็นตึก มันไม่ได้มีแขนมีขามีสติปัญญาเหมือนอย่างบุคคลธรรมดาดังนั้นเวลานิติบุคคลจะไปกระทำการอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องมีตัวผู้แทนนิติบุคคลครับ ในการกระทำการแทนใช่ไหมครับซึ่งในการกระทำการแทนในส่วนตรงนี้จากข้อเท็จจริงนี้เวลาที่นิติบุคคลยื่นฟ้อง ใช่ไหมฮะแล้วตอนจะลงลายมือชื่อโจทก์ซึ่งเป็นนิติบุคคลเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวกรรมการบริษัทใช่ไหมครับจากกรณีเนี้ยโจทก์เป็นบริษัท ก็ต้องเป็นตัวกรรมการบริษัทในการที่จะลงลายมือชื่อลงไปใช่ไหมแล้วก็ประทับตานิติบุคคลเพื่อให้มันมีผลผูกพันบริษัท เห็นไหมครับผูกพันโจทก์ซึ่งเป็นบริษัทนั่นเองแต่จากข้อเท็จจริงเนี้ยครับ ไอ้ตัวกรรมการบริษัทนะครับก็ลงลายมือชื่อตามปกติลงไปใช่ไหมครับกรรมการสองคนลงลายมือชื่อลงไปแล้วก็ประทับตาลงไปครับแต่ปัญหามันเกิดอยู่ที่ตัวตราประทับเนี่ยแหละครับ เพราะตราประทับที่ประทับลงไปเนี่ย มันไม่ใช่ตราประทับของตัวโจทก์ครับ มันไม่ใช่ตราประทับของนิติบุคคลโจทก์ แต่มันเอาตราประทับที่ไหนไม่รู้อะมาประทับลงไปดังนั้นก็เท่ากับว่าอะไร ก็เท่ากับว่าไอ้ตราประทับเนี้ยมันไม่ใช่ตราประทับของตัวโจทก์ซึ่งเป็นนิติบุคคล มันก็เท่ากับว่าไม่ได้มีการประทับตานิติบุคคลครับ ดังนั้นมันก็เลยไม่ผูกพันตัวโจทก์ ซึ่งเป็นนิติบุคคลก็เท่ากับว่าฟ้องเนี้ยไม่มีลายมือชื่อของตัวโจทก์นั่นเอง เห็นไหมฮะดูจากข้อเท็จจริงนะคือมันเอาตราประทับเนี่ย ที่ไหนไม่รู้มาปั๊มใช่ไหมครับโดยที่มันไม่ใช่ตราประทับที่โจทก์ไปยื่นขอจดทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เห็นไหมฮะดังนั้นตราประทับนี้มันจึงไม่มีผลผูกพันโจทก์ซึ่งเป็นนิติบุคคลครับ เพราะมันจะผูกพันได้คือจะต้องมีตัวผู้แทนลงลายมือชื่อประกอบกับประทับตาสำคัญของตัวนิติบุคคลนั้นประกอบกันมันถึงจะมีผลเป็นการลงลายมือชื่อตัวโจทก์ที่เป็นนิติบุคคล ถึงจะผูกพันโจทก์ แต่อันนี้ไปเอาตาประทับที่ไหนไม่รู้มาประทับ ดังนั้นมันจึงไม่ผูกพันตัวโจทก์ ก็เลยต้องถือว่าในเรื่องนี้ครับฟ้องไม่มีลายมือชื่อโจทก์ครับ ก็มีแค่ตัวกรรมการสองคนลงลายมือชื่อไว้เพียวๆโดยที่ไม่มีตราประทับนั่นเอง เห็นไหมฮะมันก็จะเข้าแก๊ปของเราว่า ในเมื่อฟ้องไม่มีลายมือชื่อโจทก์แล้วศาลชั้นต้นมาตรวจคำฟ้องพบเนี่ยว่ามันบกพร่องตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด ศาลชั้นต้นจะสั่งให้ไปแก้ไขใหม่ได้หรือไม่ เห็นไหมฮะก็เอาหลักของเรามาจับครับ คำฟ้องไม่มีลายมือชื่อโจทก์ สั่งให้แก้ได้ไหมมันเป็นเพียงอะไรฮะข้อผิดพลาดเล็กน้อย เท่านั้นเห็นไหม เป็นเพียงข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่สามารถที่จะสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องได้ดังนั้นในเมื่อศาลชั้นต้นตรวจคำฟ้องแล้วพบข้อบกพร่องนี้ก็สามารถที่จะสั่งให้โจทก์เนี่ยแก้ไขให้มันถูกต้องได้ก็คือให้โจทก์เนี่ยไปลงลายมือชื่อให้มันถูกต้องไปเอาตราประทับที่มันถูกต้องเนี่ยมาประทับลงไปแล้วก็ให้ผู้แทนนิติบุคคลลงลายมือชื่อไปเพื่อให้มันสมบูรณ์เป็นการลงลายมือชื่อโจทก์ในกรณีที่โจทก์เป็นนิติบุคคล เห็นไหมครับดังนั้นศาลชั้นต้นสามารถที่จะสั่งให้โจทก์เนี่ยแก้ไขคำฟ้องได้นั่นเอง โอเคนะแล้วจากประเด็นนี้ขยับขึ้นไปอีก step หนึ่งถ้าสมมุติว่าศาลชั้นต้นดันสั่งรับฟ้องขึ้นมาแล้วอะ แล้วสุดท้ายคดีก็เข้าสู่การพิจารณาพิพากษาจนไปถึงทะลุไปที่ศาลสูงแล้วว่าแล้วมันมาตรวจพบในศาลสูงอะครับถามว่าศาลสูงจะสามารถสั่งให้แก้ไขได้ไหมคำตอบก็คือจากหลักที่เราคุยกันมาก็สามารถแก้ไขได้แม้ว่ามันจะล่วงเลยขึ้นไปที่ศาลสูงแล้วก็ตามเห็นไหมครับจากข้อจริงเนี้ย ปรากฏว่า มันล่วงเลยขึ้นไปที่ศาลสูงแล้วฮะเพิ่งจะมาตรวจพบที่ศาลสูง อย่างนี้ศาลสูงก็สามารถสั่งให้แก้ไขได้ก็คือให้ศาลชั้นต้นน่ะดำเนินการให้โจทก์เนี่ยไปแก้ไขให้มันถูกต้องได้นั่นเองนี่คือประเด็นของเรามีเท่านี้เลย เห็นไหมครับแต่เราลองมาดูถ้อยคำในฎีกากันหน่อย นะข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เห็นไหมสรุปก็คือว่าอะไรโจทก์ไม่ได้ลงลายมือชื่อในคำฟ้องครับ คือจริงๆก็คือมีกรรมการลงลายมือชื่อแล้วก็มีการประทับตาแล้วแต่ว่าตราประทับมันไม่ถูกต้องก็เสมือนหนึ่งว่าไม่ได้มีการประทับตาใช่ไหมครับดังนั้นมันก็ไม่สมบูรณ์ไง ดังนั้นมันก็ไม่ผูกพันโจทก์ก็เท่ากับว่าฟ้องไม่มีลายมือชื่อโจทก์เป็นฟ้องที่ไม่ชอบตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด แล้วฎีกานี้ก็ให้หลักกับเราว่าตามหนึ่งหกหนึ่งวรรคหนึ่งเนี่ยบอกว่าถ้าฟ้องไม่ถูกต้อง ให้ศาลสั่งให้แก้ ยกฟ้องหรือไม่ประทับฟ้องเห็นไหมฮะแล้วในกรณีที่ฟ้องไม่ถูกต้องตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ดเนี้ยมันเป็นกรณีที่อะไรครับ เป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อย ที่สามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้ ดังนั้นศาลชั้นต้นเนี่ย ในเมื่อเขายังไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาแห่งคดีเลยก็สามารถที่จะสั่งให้โจทก์เนี่ยแก้ไขฟ้องให้ถูกต้องได้เห็นไหมโดยที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดไว้ครับ เห็นไหมกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดเอาไว้ในการที่จะให้โจทก์ไปแก้ ดังนั้นตอบได้และในประเด็นแรกคือกรณีนี้ฟ้องไม่มีลายมือชื่อโจทก์ละศาลชั้นต้นก็ชอบที่จะสั่งให้โจทก์แก้ไขได้นั่นเองครับก็คือให้ไปเติมใส่ลายมือชื่อให้มันถูกต้องไปเอาตราประทับที่มันถูกต้องมาเห็นไหมฮะสามารถที่จะสั่งให้แก้ไขได้แล้วไปอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อมโยงไปก็คือว่าถ้ามันล่วงเลยขึ้นไปถึงศาลสูงแล้ว เพิ่งมาพบเรื่องนี้ในศาลสูงอ่ะยังจะสามารถสั่งให้แก้ไขได้อยู่หรือไม่ก็ต้องตอบว่าสามารถที่จะแก้ไขได้ครับ เห็นไหมครับคดีนี้ครับศาลฎีกาครับเขาพบเห็นใช่ไหม เขาก็สามารถที่จะยกขึ้นวินิจฉัยได้เพราะมันเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยด้วยนะ ปัญหาว่าคำฟ้องของโจทก์ ลงลายมือชื่อหรือมีลายมือชื่อถูกต้องตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ดหรือไม่นั้นเป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย ผลของการเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยคืออะไรครับ คือต่อให้ไม่เคยว่ากล่าวกันมาก่อนในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ คู่ความก็สามารถยกขึ้นฎีกาได้ เห็นไหมฮะหรือต่อให้ไม่มีใครฎีกาเลยศาลฎีกาก็สามารถยกขึ้นวินิจฉัยเองได้ดังนั้นจากกรณีนี้ศาลฎีกาใช้ดุลพินิจในการหยิบยกขึ้นวินิจฉัยเอง และสามารถที่จะสั่งอะไรครับ ก็สั่งให้ศาลชั้นต้นน่ะ สั่งให้โจทก์ไปดำเนินการแก้ไขให้มันถูกต้องได้เห็นไหมครับเพราะเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนั่นเองนะตามมาตราหนึ่งเก้าห้าวรรคสองประกอบมาตราสองสองห้า เห็นไหมฮะนี่คือประเด็นของเราจากฎีกาในวันนี้ครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะตอบคำถามได้แล้วว่า ในกรณีที่ตัวโจทก์ไม่ได้ลงลายมือชื่อในฟ้องนะมันเป็นฟ้องที่ไม่ชอบตามหนึ่งห้าแปดอนุที่เจ็ด เห็นไหมฮะสเต็ปต่อมาคือเป็นข้อผิดพลาดเล็กน้อย ดังนั้นศาลชั้นต้นสามารถที่จะสั่งให้แก้ไขให้มันถูกต้องได้ตามหนึ่งหกหนึ่งวรรคที่หนึ่งนั่นเอง แล้วสมมุติว่ามันล่วงเลยขึ้นไปยังศาลสูงแล้วศาลสูงก็ยังคงสามารถสั่งให้แก้ไขได้ครับ ก็คือให้ตัวศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งให้โจทก์แก้ไขให้มันถูกต้องได้นั่นเองนะฮะนี่คือสำหรับประเด็นสำหรับ อี พี นี้โอเคนะดังนั้นเมื่อได้อย่างนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ